ศูนย์อนามัยที่ 9 พิษณุโลกจัดกิจกรรมมหกรรมสร้างสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษาค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายพิษณุแสนประเสริฐ รองอธิบดีกรมอนามัย เปิดกิจกรรมมหกรรมสร้างสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาดำเนินงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งสร้างเสริมให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป มีกิจกรรมทางกาย การออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา จึงได้จัดมหกรรมดังกล่าวขึ้น โดยมีกิจกรรมเต้นแอโรบิก และปั่นจักรยาน เป็นระยะทาง 24 กิโลเมตร มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 700 คน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลพุทธชินราช ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก เทศบาลตำบลหัวรอ ชมรมจักรยานพิษณุโลก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก และศูนย์อนามัยที่ 9 พิษณุโลกค่ะ